สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ <laughs> กล้วยเตี้ย มันเป็นพันธุ์เตี้ยจริงๆนะครับ ดูครับ เนี่ยดูให้ดูเลยนะครับ ต้นขึ้นมาประมาณเม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเครือออกมา มีปีนะครับ แล้วก็ ผมว่าลูกใหญ่อยู่นะ เนี่ย แล้วก็ปีก็จะชนกับดินแล้วครับ ผมเห็นหน่อแล้ว จะได้ขอเอาหน่อแล้วครับ กลับไปปลูกบ้าน <laughs> นี่นี่นี่ครับเพื่อนๆ ดูแล้วแบบนี้ห่อเอาตึงอยู่นะ เออ กล้วยพันธุ์เตี้ยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครรู้ว่าพันธุ์เขาเรียกว่าชื่อพันธุ์อะไร คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ แต่ดูแล้วน่าสนใจนะครับผม นี่ถ้าเราตัดปีออกเสร็จ ไอ้ลูกเขาก็จะตึงครับ ถ้าไม่ตัดปีนะครับ มันก็จะเลี้ยงปีนะครับ ตัดปีออกเสร็จ ห่อห่อด้วยกระสอบ อ้วนแน่นอนครับ มันเป็นหลักวิธีการที่มีคนสอนมานะครับ เนี่ย สูงเม็ดหนึ่งแล้วก็ออกเครือเลยครับ นี่ โอเคครับเพื่อนๆ